ไปหน่อยวะตรงเนี้ย
อ๋อ
เจ๋งจริงมึงไปให้หมดเลยอ่ะ
อืม
ไม่อยู่
ฮะ
ไม่อยู่ เฮ้ย เอ้ยย้อนย้อน
เฮ้ย เอออยู่อยู่เฮ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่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  โอ้โหโอ้โหโอ้
โอ้โอ้สู้สู้สู้
มึงต้องอย่างนี้เหรอวะ กูสายปุ๋ยไปไหน มาดิ
อืม
มาดิครับ ไอ้เหี้ยกูปุ๋ยตรงนั้นน่ะนะมองหน้ากลัวไอ้ห่า
<laughs> เออ มามามา
นี่ถึงเป็นแดด
เช้าก็ข้ามรูนั้นมาเนี่ย
ไม่ได้ตกงานที่เยี่ยม ติดดิ
มังนี้ไหม เอามังนี้
ไปเอาแม่ง ปิงเยอะโอ่
กัดผัก
ที่แรกวัดมืด
มันย้อนนะดิ
เออแม่งย้อนอยู่พอตึงครึ่งครึ่งหักแม่งดิ้น กลัวมันขาด ลองหน่อยก็ได้วะ จะได้ปะวะ
เฮ้ยดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
ใหญ่ชิบหายตรงเนี้ย
ใหญ่อยู่
แม่งลูกหักมาเลย
อืม เออมาดูตัวดิตัวที่สอง
ที่จริงมันน่าจะเป็นตัวที่ห้าตัวที่หก
แม่งหลุดวัดวัดว่าวไปหลายตัว
ถ้าแม่งมาหลุดตรงนี้นะยังนั่งร้องไห้ตายอ่ะ ลงไปเอามันก็ได้
ลงไปเอาเลย ดูดิ ตัวใหญ่อยู่ ไปได้อยู่ โอ้ยใช้ได้อยู่ โอ้สายสวยด้วย
เขียนกันมาตั้งนานอ่ะ
สามตัวปลาดุกสามตัวก็จะได้ตัว
เป็นไงได้ละคืนด้วยเป็นไง
เออ
ก็ส่งไม่คิดชีวิตอ่ะ
อุ้ย
ด้วย เอาแดกเลยพี่ กูมาถึงแม่งแดกเลยพี่ ตีเป็นโดนจริงเหรอตรงนั้นน่ะ
อืม เมื่อกี้มันกินปลาดุกไปสองตัวแล้ว
นี่พอตีทีแรกอะ
เออก็บอกกินไปตัวแล้วก็กินอีกที
แล้วก็มาอีกวิธีนึง
เนี่ยเนี่ยตัวที่สามแล้วเนี่ยที่มันกินเนี่ย กินปลาดุกไปสามตัวแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เยอะมาประมาณสองอาทิตย์ โอ้ยสัตว์
ไปด้านบน
ถ้าหลุดนี่กูไม่ไม่เชื่อละ
อืมเข้ากระโหลก ตัวแรกพ่อวัดเข้าน้ำเมเลย
เหนียวด้วยดิ ไม่งับมือ มึงกินลึกอ่ะ กดยากด้วย ตายอ่า ไอ้ยังมันควักกว่าเดิมอีกนะ มันเข้านี่ มันเข้ามาเกี่ยวนี่
บิดบิดทางนี้ดิเออเอาเข้าข้างแก้มมันได้ ข้างเนี้ยข้างข้างขวาเนี่ยเออ
ตัดตัดแม่ง ตัด
ตัดก็ได้ตัดก็ได้
ตัดนะง่ายกว่า จี้เลย นี่แหละ โอ้จี้ยังไม่ขาดเลย เออขาดแล้ว ตายหาไปเนี่ยสัตว์อัดตายเลยเหรอ
ใส่ลูกพันป่ะ
ไม่ถ่ายในกระมังก็ได้